สโมสรไลออนเป็นองค์กรการกุศลที่ยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์รวมนักธุรกิจ นักการค้าหลากหลายอาชีพ รวมทั้งข้าราชการ พนักงาน รัฐวิสาหกิจ และผู้ประกอบอาชีพต่างๆหลากหลายอาชีพที่รวมตัวกัน เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่ชุมชน ให้การช่วยเหลือ ให้บริการแก่เพื่อนมนุษย์ ผู้ด้อยโอกาส อ่อนแอ พิการ และตกทุกข์ได้ยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่หวังผลตอบแทน ภายใต้คติพจน์ We Serve สโมสรไลออนจันทบุรีถือกำเนิดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อมีบุคคลสองคณะนัดหมายพบกัน คณะที่หนึ่งประกอบด้วย ไลออนนาวาตรีกำธลสินทวานนท์ ผู้ว่าการไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์ประเทศไทยลาว ไลออนร้อยเอกขจิตหับพานนท์เลขาธิการ ไลออนนายแพทย์รุจิ รุจิรัตน์ รองผู้ว่า ไลออนเสรีทองวานิช และคณะที่สองคือบุคคลในจันทบุรี นำโดย คุณกิต้าจันทศาสวัฒน์ นายแพทย์ปัญญาสอนคม คุณวิทูลตันติวานิช คุณโอภาสกฤติยารัตน์ รวม สามสิบสองคน ทั้งสองคณะได้หารือเกี่ยวกับการบริหารสโมสร และในที่สุดก็ได้มีการก่อตั้งสโมสรไลออนจันทบุรีขึ้น นับเป็นสโมสรอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์ และเป็นสโมสรที่สองของภาคตะวันออก ต่อจากสโมสรชลบุรี โดยมีนายแพทย์ปัญญาสอนคม เป็นนายกก่อตั้งสโมสร และมีการสถาปนาคณะกรรมการบริหารชุดแรก เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้าสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ได้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในอุปถัมภ์ของสโมสรไลออนจันทบุรีประกอบด้วย ภรรยาของสมาชิกเป็นส่วนหนึ่ง และสตรีในจังหวัดจันทบุรีรวม เจ็ดสิบสอง คน โดยมีไลออนเนตรสุดใจตันติวานิชรับเป็นนายกก่อตั้ง นับเป็นสโมสรไลออนสตรีอันดับที่เก้าของประเทศไทยในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สโมสรไลออนจันทบุรี โดยการนำของไลออนมณฑลมนูสุข นายกสโมสร และสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ โดยการนำของไลออนอภิรดีสิริวิจิตรกุล นายกสโมสร ได้ร่วมมือกันประกอบกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้แก่ กิจกรรมมอบพัดลมไอเย็นและพัดลมอุตสาหกรรมให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเพื่อใช้ในโรงพยาบาลสนามบ้านจันทเขลม กิจกรรมมอบชุด พี เอ พี อาร์ ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อใช้สวมใส่เวลาดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี มอบเตียงให้โรงพยาบาลสนามที่อบจ.จันทบุรี บริจาคโลหิตโดยทหารค่ายตากสิน ร่วมกับรายการมองชีวิตมอบถุงทานน้ำใจจากไลออนจำนวน สองร้อย ชุดให้แก่ผู้ประสบภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มอบชุดของใช้สำหรับเด็กอ่อนเนื่องในวันไลออนสากล กิจกรรมเขี่ยไข่ปูเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ปูม้าณบ้านคลองตะเคียนอำเภอขลุง กิจกรรมไซเฟิร์สถวายแว่นสายตาแด่พระสงฆ์และแม่ชีวัดไซงามจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับรายการมองชีวิตของ ซี ที วี และมอบเงินและของอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนผู้ยากไร้ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอมะขาม มอบเงินให้กาชาดจังหวัดจันทบุรีเพื่อใช้ในการกุศล ร่วมกับกองทุน แอล ซี ไอ เอฟ มอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจำนวน สามร้อย ชุด ร่วมการประชุมใหญ่ครั้งที่ ห้าสิบหก ณ จังหวัดเชียงใหม่ มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดีแต่ยากจนจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาท ขอขอบคุณคณะกรรมการและมวลมิตรสมาชิกทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจสานต่อปณิธานของไลออนในการช่วยเหลือและมอบสิ่งดีๆให้กับสังคม